สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ นี่พามาชมจอห์นเดียร์อีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ฝนตกมาแล้วรอบหนึ่ง ดินก็เริ่มซุ่มแล้วครับ ตกหว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ตกแฮงอยู่ ดินก็ซุ่ม ก็เลยได้ให้รถไถมาไถหุดให้ครับ ไถหุดเตรียมดิน เตรียมสิได้หว่านข้าวแล้วล่ะครับ นี่ก็สิบุญบั้งไฟแล้วนี่ก็สินำเลยครับ เดือนพฤษภานี่ล่ะ แถวนี้เขาหว่านครับ คือเขาหว่านจะได้ก็ต้องหว่านพร้อมเขาครับ ยามเกี่ยวจะได้เกี่ยวพร้อมกัน บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับ เริ่มซุ่มเริ่มหยังแล้วครับ อยู่กับแสบดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ ไถนากับงานหลายกว่าบ้านกว่าเมืองเขาครับ คันนี้ ช่วงเกี่ยวข้าวกับแล่นข้าวก็ได้หลายกว่าหมู่ครับ เพิ่นเนี่ย คือว่าไงเนาะ คันนี้น่ะเป็นรถไถประจำหมู่บ้านคันแรกเลยครับ ที่เพิ่นออกมารับจ้างไถนา คันนี้เป็นคันที่สองแล้ว เสีย โอ้ย ไงเอ้ย นะครับ บ่ได้ไถหว่านเลยครับ นี่ไถหุดลงคาดนี่พร้อมครับ เฮ็ดดีจังบักสัง ไถลงคาดพร้อมเลยครับนี่ บ่ธรรมดาเลยเพิ่นนี่ เฮ็ดแปลกหมู่ครับ หมู่เขาหุดเขาก็บ่ลงคาดให้ แต่ว่าแกนี่ หุดพร้อม คาดให้พร้อมครับ แกว่ายามมาไถหว่านแกจั่งว่ามันจั่งไถง่ายแกว่า มันบ่จั่งบ่โคโลกเลก ก็สุดยอดของแกนี่แหละครับ ใช้แกประจำทุกปี ฝนตกมื้อเดียวนะครับ ซุ่มแล้วไถง่ายพร้อม นะครับ การทำงานของจอห์นเดียร์สุดยอด ลงคาดปั่นหว่านข้าวพุ้นเด้อครับ เฮ็ดงานดีครับเพิ่นนี่ อาจสิมืดแหน่เด้อครับ เพราะย้อนแสงนี่จักหน่อย นกกระยางขาวหลายครับ เริ่มซุ่มครับดิน ขนาดตกเทื่อเดียวเลยครับ ซุ่มจน ว่าหันไถบ่เข้าเลยครับ โอ้ย เอ้ย ไงเหรอวะ โอ้ย ย่างนำบ่ได้หรอกครับ เร็วโพด โอ้ เรื่อยๆ ครับ สไตล์แสบดั้มซิ่ง แล่นเข้านี่เหยียบเอาซั่นครับ แล่นกับเขากับผม ไงครับ 5055 จอห์นเดียร์ ยอดครับ โอ้ย ไง ไงพี่น้องเอ้ย เรียบดีปานใดครับ ลงขาดพร้อมเป็นจังได เจ็บ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แดดฮ้อนครับ โอ้ย แดดนี่สุดยอด คันฝนบ่ตกไถบ่เข้าเลยครับ อันนี้พอดีฝนตกลงมาเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ ตกแฮงนำครับ โอ้ ก็ย่างแฮงเลย โอ้ แสบ แสบดั้มซิ่ง ครับ มีแกในบ้านครับ เฮ็ดผู้เดียวครับ ไถฮุดลงคาดให้พร้อม สุดยอดครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ค่อยพบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ